ตอนนั้นเนี่ยผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะต้องในเมื่อมันต้องอยู่แล้วอะเราจะอยู่ยังไงให้มันเอาตัวรอดก่อนเอาชีวิตรอดก่อนนะอันดับแรกคือเราต้องทิ้งก่อนเราเคยเป็นอะไรเคยมีอะไรนะทิ้งไปเลยอยู่กับปัจจุบันอนาคตก็ยัง เรายังไม่รู้อยู่แล้วล่ะเราจะเจออะไรเราก็ต้องใช้สติในการตั้งหน้ารับมือมันนะครับในการปรับตัวทุกอย่างนะครับเขาทำอะไรเราทำตามเขา
เอาแต่พูดตรงๆนะทันทีเนี่ยอยู่ดีๆก็ดูเหมือนได้สติเนาะ
ใช่
คิดได้หมดเลยฉันต้องกลมกลืนฉันต้องอย่างนี้ฉันต้องอยู่กับปัจจุบันฉันต้องมีหัวนั้น
อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวคือเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากอยู่แล้วไงสังเกตจากการใช้ชีวิตผมไหมผมไม่ค่อยคิดอะไรนะ
คิดแค่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า
คิดตรงเนี้ยอยู่ปัจจุบันอยู่อนาคตช่างมันสมัยตอนทำงานได้ตังมามีเงินใช้ไปพรุ่งนี้ไม่รู้จะตายหรือเปล่า เดี๋ยวตายไปไม่ได้ใช้เสียดายอุตส่าห์หามาใช้มันหมดเลย หมดเลยไม่เหลือเลย
พี่เพิ่งรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันมันก็มีข้อเสียบางที
<laughs> มีครับ
อยู่กับปัจจุบันมาก
ในบางมุม
มันก็มี
ไปหน่อย
มากไปหน่อย
ข้อดีในบางมุม
มันมีข้อดีนะมันก็มีข้อเสียในบางมุม
พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยหาอะไรเงี้ยเป็นแบบนั้นอันนั้นอันตราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจังหวะตรงนั้นก็เลยคิดว่าแบบเอาชีวิตรอดวันนี้ก่อน
นะอย่าไปเลียนแบบ
ทีละวัน
เอาชีวิตรอดก่อนเอาชีวิตรอดก่อนแล้วก็
วันนี้ก่อน
ค่ะ
พยายามปรับตัว
ในมุมหนึ่งตอนนั้นเริ่มคิดถึงการดูแลหัวใจคุณพ่อคุณแม่ไหม หรือ
ก็
เริ่มจะต้องอยากใช้ชีวิตใหม่
ผม
ค่ะ
เริ่มคิดตั้งแต่ตอนที่เห็นน้ำตาแม่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทบทวนตัวเองตลอดมาจนเข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราเริ่มมีเวลาในการที่จะคุยกับตัวเองเนาะมันคือมันเริ่มมีสติแล้วร่างกายเราไม่ได้มีสารอะไรแล้วไงตอนนั้นสุดท้ายเราไม่ต้องไปโทษยาเสพติดไม่ต้องไปโทษเพื่อนไม่ต้องไปโทษสังคมไม่ต้องไปโทษไอดอลอะไรต่างๆโทษตัวเองตัวเองเลือกเองในการเลือกใช้ชีวิตแบบนี้นะเขาเรียกว่าผลแห่งการกระทำ
ค่ะ
นะครับมันก็ได้ผลแบบชนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องทบทวนแล้วเราจะไม่เดินซ้ำรอยนะเราจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกจะต้องเริ่มต้นยังไงด้วยการแก้ไข
อืม อืม
เพราะเมื่อก่อนน่ะสิ่งไหนที่เขาเรียกว่าดีอะไรเงี้ยเราจะไม่เอา
เอาเหรอจริงเหรอ
ขอนอกกรอบขอนอกกรอบ
ใช่เป็นคนนอกกรอบใช่พระยังไม่ไหว้เลยครับเราก็เลยบอกเฮ้ยสิ่งดีๆเราลองมาทำดูซิชีวิตเราน่าจะดีขึ้นก็เลยลองปรับดู
อะไรที่ดีไม่เอาอย่างนี้เหรอ
รวมถึงการเรียนด้วย
ใช่เราก็เริ่มหานี่ลองดูซิลองปรับหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวภูมิใจดูซิเรียกว่าเป็นมหาลัยเปิดของสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับให้ผู้ต้องขังได้มีโอกาสได้เรียนเราก็เลยไปโรงเรียนประมาณ4ปีผมก็จบปริญญาตรีผมเพิ่งมาค้นพบความสามารถตัวเองด้านศิลปะการวาดรูปแบบตอนอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเรียน
อ๋อ
ทางของทางกศน.
ค่ะ
การศึกษานอกโรงเรียนในวิชาจิตรกรรมก็จบวิชาชีพจิตรกรรมวาดรูปมาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการแต่งเพลงณขณะนั้นนะตอนที่อยู่ข้างในเรือนจำก็แต่งมาเป็น100เพลงเลยนะแล้วก็สร้างงานศิลปะคือผมก็จะวางเป้าหมายไว้ว่า
นอกโรงเรียนค่ะ โอ้โห ค่ะ
ผมก็จะใช้เวลาในเรือนจำในการพัฒนาตัวเองในการสะสมพวกผลงานศิลปะแล้วก็เพลงที่แต่ง
ค่ะ
เมื่อวันหนึ่งถ้าเราออกไปเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ที่มันสุจริตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเตรียมความพร้อมในวันที่โอกาสมันมาถึง
ค่ะค่ะ
แล้วว่าตอนนั้นเราก็ยังมีความหวังอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันเราจะได้ออกมา
ใช่ครับคืออย่างนี้ฮะพอผมเข้าไปในเรือนจำอ่ะผมเริ่มซึมซับเรื่องของพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรต่างๆจากการปลูกฝังทางเรือนจำเองจากที่เราตระหนัก
ทำทุกอย่างที่ดีอ่ะ
ทำทุกอย่างให้ดี
ไปทำในนั้นหมดเลยอ่ะ
ใช่
เข้าใจป่ะ
ใช่ใช่ คือเราเริ่มตกผลึกจากความคิดตัวเองด้วยจากเรื่องราวของตัวเองแล้วเราก็เริ่มแบบหาคำตอบนะในใจเราว่าเฮ้ยเหตุและผลทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยสุดท้ายมันโยงเข้าไปถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเราก็เลยเริ่มศรัทธาเริ่มศึกษานะบวกกับทางเรือนจำก็มีกิจกรรมต่างๆทางศาสนาเยอะแยะมากมาย
ค่ะค่ะ
นะฝึกเรื่องของ วิปัสสนาต่างๆการสวดมนต์เพราะฉะนั้นเราเริ่มซึมซับหลายอย่างก็ยึดในตรงนี้ในการใช้ชีวิตด้วย
ค่ะ